ฮะ
น้องก้าว
มังกรน้ำน้อยขอบใจเจ้ามากเลย เหลียวฟง
ฮะเฮ้ย ไม่เป็นอะไรแล้วดีใจจัง
อ๋อ
โอ้น้องแปด
น้องก้าว
น้องแปด
พี่รอง
ฮึบฮะ
ม่อฉี
ฮะ เป็นไงบ้างอะ
ข้าไม่เป็นไร
ก็ดีแล้วล่ะ
ทุกคนปลอดภัยนะ
พวกเราทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้ว
มังกรน้ำน้อยใช่ไหม
ใช่
น้องก้าวเจ้าอย่าทำให้มันตกใจสิ
ฟังนะ ตอนนี้
อ๋อนี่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 
เจ้ารีบไปดับไฟภูเขาไม่อย่างนั้นเกาะนี้ต้องถูกทำลายหมดเจ้ารู้ไหม
อืม
พี่ดูสิมันเข้าใจคำพูดของพี่รอง เสียงภูเขาไฟเงียบไปแล้ว
อ๋อจริงด้วยสิดูท่ามังกรน้ำน้อยจะดับไฟได้แล้วล่ะนะ
เออใช่
ดีจังเลยหมดเรื่องสักทีหนึ่งนะหลิวฟง
ครั้งนี้เรารอดแล้ว เรารอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยดีจริงๆเลย
โอ้โอ้โอ้
ยังดีที่ปลอดภัยเนอะ
เออใช่เจ้าปลอดภัยก็วางใจแล้วล่ะ
ทั้งหมดล้วนเป็นเจ้าที่คอยช่วยข้าเสมอ
ดี
เฮ้ยดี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 จังเลยหลิวฟง
ดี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 เหลือเกินดีเหลือเกินดีเหลือเกิน
ทำไมถึงกอดข้าแน่นแบบนี้
เออ ข้าดีใจนี่นะ
นี่ปล่อยข้านะ
อืม
ที่ทุกคนรอดพ้นเคราะห์
เอ๊ะพี่รองพี่รองเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่มีเหนื่อยบ้างปวดมือนิดหน่อยอ๋อไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
ฮะเออออกไปดูกันเถอะเร็วไป
อ๋อใช่ ไปเถอะ
ออกไปดูกัน ระวังนะ มันชันซะด้วยสิ
ระวังนะ
ระวัง ระวังนะ
ระวังนะ
เฮ้รอด้วย โอ้โห ว้าวทุกอย่างเงียบสงบเลย <laughs> ดูสินี่ดูเหมือนเดิมเลย
ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่
ทุกคนระวังด้วยนะ
ทุกคนระวัง
โอ้ย
ช้าหน่อย
หยุด
เจ้าเกาะ พวกเราดับภูเขาไฟแล้วได้ช่วยชีวิตพวกท่านไว้ทำไมพวกท่านจึงจะโกรธแค้นพวกเราอีกล่ะ
เออ เออเจ้าเกาะเผิงไหลรอพวกท่านอยู่ที่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้
ใช่แล้ว
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เจ้าเกาะกรุณาอย่าเกรงใจพวกเราสมควรทำอยู่แล้ว
โธ่ที่ไหนกันที่ไหนกันถ้าไม่ใช่ทุกท่านยินดีเสี่ยงภัยไม่กลัวอันตรายบุกเข้าไปเขตต้องห้ามพวกเราเกาะเผิงไหลเกาะนี้ต้องเจอกับฝุ่นตลบควันขโมงแล้ว โธ่เอ้ยทั้งหมดล้วนเป็นข้าไม่ดีตลอดเวลาดื้อรั้นเกินไปไม่กล้าที่จะเข้าไปเขตต้องห้ามจึงทำให้ทุกคนได้รับความลำบากจริงๆแล้วต้องขอโทษพวกท่านด้วยนะ
ไม่ต้องมามารยาทหรอกนะ
อย่าคิดเรื่องที่ผ่านมาสิเมื่อเกาะเผิงไหลตอนนี้ปลอดภัยแล้วท่านสมควรเอ่อปลอบใจพวกเราสักหน่อยเป็นไงฮะ
ถ้างั้นก็ไม่ต้องพูดกันมากฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ข้าเตรียมอาหารไว้แต่เช้าแล้ว
จริงเหรอ
ขอบคุณขอบคุณ
เชิญที่โต๊ะอาหารเดี๋ยวนี้เลย
เชิญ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 
ขอบคุณนะขอบคุณ
ระวังนะ
เชิญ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  เชิญเชิญ
ไปแล้ว
ขอบคุณมาก
เชิญเชิญเชิญไปถ้าเจ้าบอกไป
เร็ว
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยชีวิต ข้าเจ้าเกาะก็ยากจะลืมได้นะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ
นี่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 จอกนี้ข้าเจ้าก็ดื่มหมดจอกเพื่อเป็นการคารวะอ้าวดื่ม
ได้ดื่มดื่ม
หมดจอก
อืม อืม อืม
ขอถามเจ้าเกาะ เมื่อก่อนนี้ท่านเคยพูดว่าขอเพียงพวกเราสามารถช่วยเกาะเพิงไหลพ้นเคราะห์ครั้งนี้ท่านก็จะบอกเราว่าหญ้าวิเศษเพิงไหลอยู่ที่ไหน ข้าอยากทวงคำสัญญายังมีผลใช้ได้
แน่นอนมีผลใช้ได้สิฮะ
ดีจังเลย
แต่ว่าหญ้าวิเศษเพิงไหลนี้สถานที่ที่ขึ้นอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอะที่จริงอยู่ที่ไหน
เออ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 
พูดเร็วสิ
เออคือ
พูดสิเร็วสิ
พูดสิ
โอ้โถยคือข้าข้า
หญ้าวิเศษเผิงไหลความจริงคืออยู่บนปากภูเขาไฟ
ใช่แล้วฟังเจ้าเกาะพูดหญ้าวิเศษนี่เกิดขึ้นจากพลังวิเศษของฟ้าดินทุกห้าร้อยปี จะขึ้นหนึ่งต้นหนำซ้ำภูเขาไฟวันดีคืนร้ายก็พ่นลาวาออกมาตามดูหญิงก้ากับพวกเขาเกรงว่าจะต้องผิดหวังแน่
ยาวิเศษเผิงไหลเป็นยาวิเศษระดับขั้นสูงเขาก็ต้องเอามาให้ได้สิคงไม่ยอมกลับมามือเปล่าแน่ตาอ๋องทำไมไม่ถือโอกาสที่องค์หญิงก้าวและพวกเขายังไม่กลับรีบชิงลงมือซะก่อน
ลงมือได้ในทันทีเลยมอชี
เขาอยู่นี่
เจ้ารีบกลับไปกับพักจิ้งจอก ย้ายเขาทำเสียเรื่องล่ะ
ได้เข้าใจ
อืมข้าต้องเป็นผู้ชนะ
โอ้ยหนัก
ยกมา
เดี๋ยวข้าวางนะ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
เรียนเจ้าเกาะน้ำฤดูหนาวได้แล้ว
ดี
เจ้าเกาะ นี่คืออะไรเหรอ
<laughs> นี่เป็นน้ำฤดูหนาวที่ไหลลงมาจากภูเขาหิมะพรมอยู่บนร่างกายสามารถป้องกันเปลวไฟของปากภูเขาไฟทนได้นานถึงครึ่งชั่วยามเลยนะเออหากว่าไม่มีน้ำฤดูหนาวนี้
อ๋อ
อย่าว่าแต่ปากภูเขาไฟเลย แม้แต่ภูเขาไฟสั่นสะเทือนล้วนยากที่จะเข้าใกล้ได้นะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองอ่ะ
อืมอ่า <laughs> ไม่เพียงแต่แค่นี้ยังมี ข้าสั่งให้พวกเขาเอาน้ำฤดูหนาวกลับมา ทั้งหมดล้วนใส่เข้าไปในถุงน้ำให้พวกเจ้าสะดวกติดตัวไป
ดี
ขอบคุณเจ้าเกาะ
เด็กๆมานี่
ขอบคุณ
เอาน้ำฤดูหนาวไปที่ห้องโถง
ขอรับขอรับ
ยกยกไป ตามมา
ดีจังเลยนะอย่างเงี้ยพวกเราคงไม่ต้องกลัวอีกแล้ว
เอ๊ะ ม่อฉี่ไปไหนแล้วอะฮะ
นั่นน่ะสิไปไหนแล้ว
ต้องขอโทษด้วยนะ ให้ทุกท่านรอนานน่ะขอโทษที
เจ้าไปทำอะไรมาไปนานขนาดนั้น
เออคือข้ากินของที่ไม่สะอาดข้าท้องเสียไปห้องน้ำมา
อ๋อ
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องพูดแล้วพวกเราจะไม่ทันเวลาแล้วรีบไปเถอะ
ไป
ไป
โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วรอข้าสักครู่ได้ไหมข้าจะรีบมานะ
นี่นี่ม่อฉี
เฮ้ยทำไมถึงได้เรื่องมากแบบนี้นะไปเถอะไม่ต้องรอแล้ว
เดี๋ยวก่อนน้องก้าว รอสักครู่เขาคงไปไม่นานหรอกนะ
พี่แป
รออีกสักครู่เธอ
โถเอ้ยไหนๆเขาก็มากับเราแล้วรออีกสักเดี๋ยวอย่าโวยวายไปเลยนะ
ไม่อะข้าไม่รอแล้ว นี่พูดอะไรหน่อยสิ
อ๋อเออได้เออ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 
นี่
เป็นไงล่ะ
ดูสถานการณ์ตอนนี้ เพื่อหวังต้าอ๋องกับพวกเขา คงจะเรียกพญาวิเศษพังไหลมาอย่างแน่นอน
อยู่ไกลขนาดนี้ยังรู้สึกได้ถึงความร้อนภูเขาไฟ หากเข้าใกล้อีกก็เกรงว่า
พวกเราเดินถึงที่นี่ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เดินลงไป แต่ว่าหญ้าวิเศษมันขึ้นอยู่ที่ไหนกัน
นั่นไม่ใช่เหรอ
คิดไม่ถึงร้อนขนาดนี้ ยาวิเศษเพิงไหลยังสามารถขึ้นได้
หากไม่ขึ้นที่นี่ จะเรียกว่าหญ้าวิเศษเหรอ
อืม
พวกเจ้าอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวข้าจะไปดูเอง
ไม่ได้นะจิวหัว มันคือปล่องภูเขาไฟเจ้าจะอวดเก่ง มันพ่นลาวาออกมาได้ตลอดเวลาเลย ถ้าหากเจ้าเป็นอะไรไป ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะระวัง
จิวหัว จิวหัว
จิวหัว
จิวหัว จิวหัวนางบาดเจ็บต่
นางร้อนไปทั้งตัวเลยอาการบาดเจ็บหนักมากต้องพานางกลับไปถ้ำห้าปีศาจ
ดีงั้นรีบไป
แต่ว่า โม
ไม่เป็นไรนะเขาทำเครื่องหมายไว้เขาจะรู้เอง
เมื่อพวกเราเอาไม่ได้พวกองค์หญิงก้าวก็เอาไม่ได้เหมือนกัน ไป
อืม โย
ดีรีบกลับไป
ได้ไปเร็ว
ร้อนก็
ต้องเดินอีกนานแค่ไหนเนี่ย
มีน้ำแร่กินสักขวดก็ดี
โอ้ยทุกท่าน ข้างหน้าก็คือปล่องภูเขาไฟแล้ว ที่นั่นข้างบนร้อนผิดปกติ เบาก็สามารถทำให้คนไม่มีแรง หนักสามารถเสียชีวิต
ฮะ
เอ้ข้าบอกพวกเจ้าต้องนำน้ำฤดูหนาวมาให้มากพวกเราจะรออยู่ที่นี่พวกเจ้าทุกคนขึ้นไปเดี๋ยวนี้
โถ่เอ้ยไม่ต้องพูดแล้ว
ไป
เออถูกเว้ย
เฮ้ยพวกเรามาถึงที่นี่จะก้าวแต่ละก้าวก็ยากแล้วต้องขึ้นไปอีกจะรอดไหมเนี่ย
จะทนหน่อยไม่ได้หรือไงกันโถ่
เจ้าเกาะขอถามสักหน่อยพวกท่านทำยังไงถึงเอาหญ้าวิเศษเพิงไหลได้
โอ้ยพวกเราก็ไม่ได้มีวิธีอะไร ทั้งหมดล้วนเป็นมังกรน้ำเอาหญ้าวิเศษเผิงไหลนำมาให้พวกเรานำไปใช้
ฮะ
จริงสิพูดถึงมังกรน้ำน้อยตอนภูเขาไฟระเบิดเรายังเห็นตอนนี้ไปไหนแล้ว
เฮ้ย โถ่เอ้ยนี่นี่นี่เขาบอกเวลานี้อยู่ที่ภูเขาไฟแน่ไปอาบน้ำลาวาแล้ว
ฮะ
ฮะ มันอาบน้ำภูเขาไฟ ป่านนี้ไม่สุกไปแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยมังกรน้ำไม่กลัวร้อนชอบกลิ่นไฟ